สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Tawanchay in Norway นะจ้า พี่น้องเบิ่งเห็ด อันนี้นี่ป่านี่นะ เป็นป่าที่หนูมาตลอดเนาะ ป่านี่ก็เป็นป่าที่มันเห็ดมันบ่แห้งเนาะพี่น้อง แต่มารอบนี้เห็ดแห้งจ้า เพราะว่าฝนหายตายจาก ฝนหายไปแค่ 3 มื้อ เห็ดเฮาแห้งเลยพี่น้อง แห้งทุกที่ บ่ได้มาแค่มื้อเดียวพี่น้อง เห็ดเนี่ย เห็ดเด็ดที่ว่าป่าขาวอ้วน จ้ะ ปึ๊บจ้ะ เฮาก็มาทำความสะอาดตัดขาไปนำเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้ไม่ฟ้าว ป่าก็เงียบเงียบพี่น้อง เขาเจ้าอั่นซัมเมอร์เนาะ ไปฮอลิเดย์ ไปซัมเมอร์ ป่าก็เงียบจ้ะ ถ้าเฮาทำความสะอาดไปเลยนี่ ทำดีๆ นี่ เฮาก็ได้แค่ไปซาวๆ น้ำ เอาขี้มันออกพี่น้อง เอาขี้ดิน ขี้ฝุ่นออก ไปต่อจ้าพี่น้อง ตัดบ่ทันได้แล้ว เราจะตัดต่อเนาะ ต่อจ้า กล้องมันบ่โฟกัสจ้ะพี่น้อง ต่อจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกเล็กๆ มักหลาย มักเก็บ แต่ว่าหั่นถ้ากินอีหลีก็ดอกใหญ่พู้นล่ะพี่น้อง แซ่บ ป่าแห้ง สังเกตเบิ่งจากเสียงย่างเลยพี่น้อง ดังครบครบพู้นแหล้ว โอ้ย ฉันเอาแค่ดอกเดียวนะ ดอกเฝ้านะพี่น้อง มีฮอยคนมาเอาอยู่เด้อพี่น้องนี่ มา ป่าประจำหมู่บ้านก็สิดอกประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่กว่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่บ่ทันจ้ะ โอ้ย ดอกนี่ ขาอีกตั้งแต่บักหลาย เสียดายเด้ มีอีกไหม ฮอยไผมาเอาเนาะ มีฮอดปาดขาไว้เด้ หม่องนี้หนูบ่เคยมาเด้อจ้ะ ซอยนี่ ซอกนี่ ฮอยปาดขา ซอกนี่หนูบ่เคยมา พุ้นน่ะพี่น้อง คักแน่ จ้า ต้องจกเข้าไปในจักหน่อยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เพราะว่ามันอยู่นำมอด นี่ ลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว ถ้าอยู่นำมอดนี่ก็ ของแท้พี่น้อง สวย เอาดอกเดียว ดอกสวยๆ โอ้ย คันแข้ว ตัดขาทำความสะอาดต่อเนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ อ้วนๆ พุ้นน่ะพี่น้อง ผัดกะเพรา ผัดเนย แต่ว่ามาเก็บมื้อนี้สิเอาไปนึ่งกินกับนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง เอิ้นกับอันป่นปลา สิป่นปลามื้อนี้ งาม บ่ได้เก็บขายเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เก็บเอาไปกิน เก็บเอาไปกักตุนไว้จ้ะ อยู่ norway จ้ะ เขาเจ้ารับซื้อกันอยู่หม่องใด จ้ะพี่น้อง ดอกนี้ ภาพเขาให้ หนูก็เว้าค่อยแท้ มันมีผู้เดียวหรือบ่รู้จ้ะ มันบ่กล้าเว้าแฮงแหม มันรู้ว่าเป็นอันหม่องคนหลาย มันก็เลยบ่กล้าเว้าแฮงพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะเร่งเสียงขึ้นให้ จ้า นี่ เอาออกให้หมด ก็สวยๆ โอ้ย จ้า มันกำลังเกิด เรายังมาอีกได้หลายรอบอยู่ พี่น้อง จี นี่ นี่เป็นแป้นซะละ แต่ปานนั้นก็ยังเกิดมาซื่อฮากใหม่อยู่เนาะ โอ้ย จ้า เอาได้ไหมเนี่ย เอาได้อยู่ แดดดีค่ะพี่น้องเอ้ย แดดเอิ้นฝน โอ้ย เนี่ย มันอยู่ในหมอน จ้ะ ปัดออกพร้อม โอ้ย หักซ้ำ แนวปัดฝุ่นก็เป็นพู่กันเด้อพี่น้อง พู่กันระบายสีนี่ล่ะ ป่าเห็ดประจำหมู่บ้านนี่ มีแต่ดอกน่ารักน่ารักเว้ยพี่น้อง อีหลี ยังได้เก็บอีกหลายรอบ แต่ว่าจะทันเขาเจ้าบ่ก็บ่รู้ มอดจนแห้งพี่น้อง โอ้ย เหยียบ หมุนเอฟเอฟ Sorry sorry สาว มาจ้ะพี่น้อง ฮอยคนเก็บไว้เต็มอยู่ แต่ว่าตะหลายรอบแล้วล่ะพี่น้อง แต่หลายมื้อแล้ว แสดงว่าหม่องนี้ก็มีคนรู้จัก โอ้ย หักซ้ำ บ่เอาจ้ะ หัก มานี่สิ จ้าพี่น้อง อ้วนๆ นี่ แล้วมาทางนี้ต่อ นี่ จ้ะ อ้วนๆ พี่น้องเบิ่ง อันนี้อยู่คลองย่าง จ้ะ งามๆ นี่เห็นฮอยคนเอาไปจ้ะพี่น้อง นี่มัน นี่ล่ะ เห็นฮอยคนเอาไปจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาเจ้ามาเอาแม่มันไปแล้ว เหลือแต่ลูกมัน แตก ตัดขาจ้ะพี่น้องบัดนี้ พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกงามคัก จ้ะ อยู่ในมอสอะ เพิ่นก็อวบอันสลันเดอร์ว่าซั่น นี่ ปั๊บเขาให้ โดดเดี่ยวเดียวดายในกลางป่า นางขึ้นมาบ่ได้ เนี่ย ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง นั่น หนูเอาแม่นไปแล้วจ้ะ อึบเอ้ย พี่น้องเบิ่ง จ้ะ ปาด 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 ดอกนี่แม่พี่น้อง อู้ย โถ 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 โอ้ย ตาย ไม่ใช่ดอกเล็กๆ นะจ๊ะ ดอกใหญ่มาก พูน ดูใกล้ๆ กันไปเลย เบิ่งคัก เห็ดมันปู จ้าพี่น้อง ตัดกลางแดดกันเลย โถ โถ นี่เบา เดี๋ยวเราคู่กันเนาะ จ้ะ โถ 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 สุดยอดจ้า นี่ ดอกหนึ่งอยู่ข้างกัน อ้วนๆ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว จ้ะ ป่านี่งาม ตีนใหญ่ พูนน่ะ มีอีกบ่ พี่น้องเบิ่ง สุดจึ้งบ่ ขานาง ปานขาคนเก็บ นะ ไว้นี่แหละ ฉันไม่เอาทั้งหมดหรอก เก็บต่อไม่รอแล้วจ้า จ้าพี่น้อง น้อยๆ นี่ๆ บ่เอา มีเห็นดอกหนึ่งแบบนี้อยู่เลยวะ เอ๊ะ อยู่ไหนพูดล่ะ ดอกหนึ่งอยู่ในนี่ ขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงเชียว จ้าพี่น้อง เอามานี่ ใหญ่แบบถืกเหยียบ นี่ เรามาถึงแล้ว จุ่มหมู่บ้านเด้อพี่น้อง นี่จุ่มหมู่บ้าน ขางามๆ โฟกัสให้แหน่จ้า จุ่มนี่ บ่ได้มาสองมื้อแล้วพี่น้อง ใหญ่เด้อล่ะ จ้า นี่ ขาตันๆ ย่างแฮงบ่ได้จ้ะ หม่องนี่ บอกอีกก่อน จงจีมันไว้จ้ะพี่น้อง พยายามระวังจีมัน ถ้าจีมันยังอยู่นี่เว้ย เขาก็ได้เก็บตลอดจ้ะพี่น้อง มันสิ นี่นะจ้ะ โอ้ย จ้ะ อวบๆ อันๆ นี่มันใหญ่จ้ะ ดอกน้อยๆ ขาก็อวบๆ อะจ้ะ นั่น เฮ้ย โอ้ย ช่วงนี้ซัมเมอร์จ้ะพี่น้อง บอกอีกก่อน คู่แข่งบ่ค่อยหลายจ้ะ เห็ดเลยได้ใหญ่ เขาเจ้าออกเมือบ้านออกนอกประเทศหมด ส่วนมาก ของบ่โฟกัสจ้ะพี่น้อง เนี่ย งามๆ โอ้ย หักซ้ำ จ้าพี่น้อง เกือบเหยียบ น้อยกะจริง พุ้นดา แต่นางตันจ้า นี่ นี่ จ้าพี่น้อง นางถืกแดด เอาไว้จีมัน ต่อจ้าพี่น้อง นี่ สิได้เอานางอยู่ดอก นี่ บ่ไหวแล้วนี่ นางกำลังเริ่มแห้งแล้วจ้าพี่น้อง ถืกแดดมาหลายมื้อแล้ว จ้า หมู่นี่จ่งไว้จนได้ใหญ่อีหลีเว้ย ประมาณ 3-4 มื้อ โอ้ย นี่ อีกนิดเดียวก็แห้งแล้วพี่น้อง ก็บ่ทันได้แห้งดอก แต่ก็กำลังหมดน้ำเนี่ย หมดน้ำให้มันกิน กำลังจะหมดอันความชื้นเด้อพี่น้อง ถืกแดดคักหลาย นี่ ให้เอานาง ดอกพอดีเอา เฮาก็สิเอาเนาะพี่น้อง ดอกน้อยหลายก็ทันได้เอา จ้า นี่ เต็มจีมัน โอ้ย มันมาถืกแดดคักแท้ จ้ะ จีนาง สวยๆ จ้า สามดอกนี่ เอ้ย ขาแม่ ปอดโธ่ อีหล่าน้อยมาอยู่บ่นี่ โอ้ย พี่น้อง งามแฮง ปอดโธ่ พุ้นน่ะ สวย ตกใหม่จ้ะพี่น้องนี่ อันป่าเก่าแล้วจ้ะ แต่ว่าหม่องนี้มันบ่ทันได้เกิดจักเทื่อ เกิดมาปุ๊บแห้งปั๊บเลย จ้ะ ทางในพุ้น อื้อหือ สวยๆ จ้ะพี่น้อง ที่แรกเห็นดอกนี่ ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่แล้วบ่เห็นนี่จ้ะนี่ ทางข้างนี่ก็บ่เห็น เลย นี่ เอาให้หมด อย่าให้เหลือ หม่องเอาอีหลีก็เอา เอาเด้พี่น้อง หม่องจ่งไว้ก็จ่งไว้อีหลีเด้ โอ้ย หักหมด จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ กระปุกใหญ่อยู่จ้า มาประมาณชั่วโมง หอม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ ผลงานของเรา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Tawanchay in Norway นะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย